ไทเกอร์เอ้ย หนาวไหมลูก อากาศเปลี่ยนแปลงนะ เข้าหน้าหนาวแล้ว หนาวไหมหนูหิวใช่ไหมเนี่ย เออ เออ ไทเกอร์ หนาวหรือเปล่าลูก หนาวไหม เกอร์เอ้ย จะเปลี่ยนชื่อจากไทเกอร์เป็นชื่ออะไรเนี่ย เปลี่ยนดีไหม เปลี่ยนเป็น มั่งคั่งร่ำรวยดีไหม เราจะได้รวยๆกันบ้างเนาะ ไทเกอร์นามสกุลมั่งคั่งร่ำรวย ไทเกอร์มหาเศรษฐี ไทเกอร์ผู้มีคุณธรรม <laughs> บารมีเบ่งบาน ว่าไงล่ะไทเกอร์ โอเคไหม โอเคไหมฮะ โอเคไหมลูก โอเคไหม ตกลงตามนั้นนะ ฮะ หิวใช่ไหมเนี่ย โห หิวใช่ไหมลูก อยู่ไปอยู่มาก็รักเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยเนาะไทเกอร์เนาะ หันหน้ามาสิไทเกอร์ หันหน้ามาสิลูก ไทเกอร์เอ้ย ไทเกอร์หันหน้ามาสิลูก หันหน้ามาทางนี้หน่อย เกอร์ เกอร์ ไทเกอร์